TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่เราหลายคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเราทุกคนก็ต้องไปนั่งเขี่ยกัน ที่สำคัญระบบของมันก็เก่งๆนะฮะ มันสามารถคัดสรรคลิปที่เราชอบบ่อยๆเนี่ยเอามาโผล่หน้าฟีดได้ เราก็แบบยิ้มหวานเลยไอ้นี่ก็ดีอันนั้นก็เด็ด มันรู้ใจอย่างนั้นอย่างนี้เลิศก็เชื่อว่ามีหลายคนฮะชอบเต้นชอบนั่นชอบนี่ชอบดูไปเรื่อย เข้าไปแล้วออกไม่ได้ แต่เชื่อไหมฮะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีการเขียนบทความถึง TikTok ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรเล่นแอป TikTok จะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามรับฟังและรับชมกันได้เลย 1. TikTok เนี่ยเป็นแอปของจีน บริษัทที่ทำ TikTok จริงๆเนี่ยนะฮะ บริษัทแม่หรือว่ายานแม่ของเขาเนี่ยจริง ๆ อยู่ที่ประเทศจีน แต่ก็มีสาขาอีกที่หนึ่งอยู่ที่อเมริกา ต้องเท้าความก่อนว่าประเทศจีนเนี่ยเขาโด่งดังเรื่องของคอมมิวนิสต์ใช่ไหมชอบเก็บข้อมูลประชาชนบางเรื่องก็ปิดหูปิดตาประชาชน หรือว่าอาจจะเอาข้อมูลของประชาชนไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีดังนั้นเนี่ยชาวอเมริกาหรือว่าคนอเมริกาเขาก็กังวลว่าแบบ ประเทศจีนเนี่ยมันเป็นคอมมิวนิสต์ในขณะที่อเมริกาเป็นประชาธิปไตย ประเทศจีนจะเอาข้อมูลของคนทั่วโลกเนี่ยไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ก็เลยเกิดความกังวล ดังนั้นเนี่ยการที่ทำอะไรที่ประเทศจีนหรือมีเซิร์ฟเวอร์ที่จีนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ถูกเก็บข้อมูลโดยน่ากลัวต้องพูดอย่างนี้ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเซิร์ฟ TikTok เองจริงๆหลักๆก็มี 2 ที่ก็คือ1ฮะที่ประเทศจีนเลยเป็นยานแม่เลยกับ2ฮะเป็นยานอีกลำหนึ่งอยู่ที่อเมริกา และยานที่อยู่อเมริกาก็จะบอกว่าไม่ต้องกังวลนะทุกคน บริษัทที่อเมริกาเนี่ยก็มีคนอเมริกามาทำงาน ซึ่งให้คนอเมริกากลุ่มนี้เป็นคนคัดกรองดูแลเซิร์ฟเวอร์ไปเลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อยานแม่จากจีนต้องการเข้าถึงข้อมูลจากอเมริกาเนี่ยต้องผ่านคนอเมริกาก่อน ดังนั้นเนี่ยโปร่งใสแน่นอน แต่ก็อย่างว่านะฮะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเชื่อมต่อกันได้ระบบโลกอินเทอร์เน็ต ดังนั้นเนี่ยก็มีคนบางกลุ่มที่อเมริกาเนี่ยเขาเชื่อว่าเอ้ยจริงๆ ถ้ายานแม่จากจีนต้องการเข้าถึงข้อมูลของอเมริกาเนี่ยก็ทำได้นี่หว่า แต่ภายหลังนะฮะยานแม่ที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ออกมาโต้แย้งว่ามันไม่จริง เพราะฝั่งนี้โปร่งใสมีชาวอเมริกาทำงานให้ฉันอยู่อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าความเป็นจริงแล้วยังไง ทีนี้ก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องเก็บข้อมูลต่างๆ นานาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่านอกจาก TikTok จะเก็บแล้วแอปต่างๆ ก็เก็บเหมือนกันนั่นแหละก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ผิดที่ว่า TikTok เนี่ยยานแม่อยู่ที่จีนไงก็เลยโดนไปด้วยเลย 2. TikTok ทำลายสมาธิ เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราเอาเวลาไปนั่งจดจ่อในคลิป TikTok เนี่ยเป็นเวลา 90 นาทีต่อวันเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดปัญหาความรุนแรงกับเรามากๆโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิ เพราะว่า TikTok เป็นแอปคลิปสั้นๆ ใช่ไหมที่แบบว่าปัดไปปัดมาแป๊บๆก็เปลี่ยนแป๊บๆก็เปลี่ยนใช่ปะเขาบอกว่านี่แหละอันตรายต่อสมอง โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 24 ปี หรือว่าเด็กที่มีพัฒนาการที่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ จะทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิที่แบบไม่ดีนักอย่างไรก็ตามก็บอกว่าถ้ามันไม่ดีจริง ๆ แล้วทำไมแอปชื่อดังบางแอปเนี่ยถึงได้อยากเลียนแบบ TikTok จังเลย จริงปะที่สำคัญเนี่ยการดู TikTok จริงอยู่ว่ามันอาจจะเป็นคลิประยะสั้น แต่ก็น่าสงสัยว่าเฮ้ยแต่ว่าคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาในคลิปนั้นน่ะมันก็อยู่ที่คนดูปะวะถูกปะบางคนเขานั่งดูพอดแคสต์บางคนเขานั่งดูแบบความรู้ทั่วๆไป สรุปแล้วเนี่ยมันไม่ดีจริงๆหรอมันอยู่ที่ไหนกันแน่ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คนจะมองแล้วกัน 3 เรื่องของเซ็นเซอร์ เอาจริงอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับบอกว่า TikTok เนี่ยนะมันมีปัญหาเรื่องของการเซ็นเซอร์ บางครั้งลงคลิปดีๆ ลงคลิปนกบินไปนกบินมาโดน TikTok แบนบอกว่าคลิปนี้ไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่น แล้วก็ขึ้นข้อความว่าถูกนำออกจากชุมชนอะไรประมาณนี้ ซึ่งเอาล่ะโดนแค่ครั้ง 2 ครั้งเนี่ยก็ยังพอว่าแต่บางคนโดนหลายครั้งจน account จะบินแล้วจะปลิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก็ลงคลิปธรรมดาทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่า AI ของ TikTok กลับมองว่าเป็นคลิปที่ไม่ดีละเมิดต่อกฎชุมชน เป็นเรื่องราวที่เป็นปัญหามาก บางอันเนี่ยถูกปิดกั้นอีกต่างหาก งามไส้เลยที่เป็นคลิปที่ดีด้วยซ้ำตั้งใจทำแต่ไม่ขึ้นอะไรเลย บางคนนี่นะถ่ายคลิปมั่วๆซั่วๆอัพปุ๊บโอ้โห mass มากดังปุ้ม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 งงเลย อะไรวะ คลิปที่เราตั้งใจไม่ดัง คลิปที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าคลิปที่แบบไม่มีอะไรในนั้นเลยดังว่ะก็บอกว่านี่แหละเป็นปัญหาที่สำคัญของ TikTok ทำให้คนเนี่ยรู้สึกแบบว่าใช่สิทำสิ่งที่ดีแล้วไม่มีใครสนใจ AI ก็ไม่ยังไม่สนใจเลยงั้นฉันก็ทำอะไรที่มันไม่ดีดีกว่าทำคลิปไร้สาระดีกว่า คนจะได้มองเยอะๆดูเยอะๆเขาก็เลยมองว่าหรือว่า TikTok เนี่ยมันมีระบบแบบที่ว่าที่จริงก็คือแบบโฟกัสกับคลิปที่ไม่มีประโยชน์งี้เหรอ 4. คอนเทนต์บางอย่างทำให้คนเนี่ยพยายามเลียนแบบ อย่างว่าแหละคอนเทนต์ขายคลิปอะทำอะไรก็ต้องแข่งกัน ยอดวิวต้องมาก่อน พอคิดแบบนี้เสร็จปุ๊บ TikToker หลายคนอินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็พยายามทำคอนเทนต์ที่มันแปลกๆ แล้วก็ทำอะไรที่มันใหม่ๆ แต่ว่าบางคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีความแบบอันตรายมาก ทดลองทำนั่นทำนี่ แกล้งคนสารพัดอุ้ยมีรูปแบบให้เราดูเนี่ยหลากหลาย สุดท้ายแล้วเนี่ย TikTok เนี่ยเด็กเข้าถึงได้อีกต่างหาก เป็นไงจ๊ะ เด็กก็เอาไปเลียนแบบ ด้วยความที่ว่าเด็กเข้าถึงเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่ง่ายๆแบบนี้เนี่ยมันขาดการคัดกรองฮะโดยสมองของเด็กเองว่าอันไหนควรต้องทำอันไหนไม่ควรทำหรือว่าอันไหนแค่ควรที่จะดูอย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องทำอย่างไงบ้างถึงจะเหมาะสม แต่อย่างว่าฮะสิ่งเหล่านี้มันกลับขาดหายไปทำให้เกิดการเลียนแบบคลิปบางอย่างเกิดขึ้นและสุดท้ายเนี่ยตามเรื่องของปัญหา ล่าสุดก็มีบ่อยมากเห็นไหมฮะที่จะมีเด็กตัวน้อยๆไปยืนอยู่ข้างถนน เพื่อไปขอให้รถบรรทุกเนี่ยบีบแตรให้ ซึ่งเอาละมองเผินๆก็อาจจะดูน่ารักแต่ว่ามันก็เสี่ยงต่อเรื่องของอุบัติเหตุ หรืออาจจะสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านละแวกนั้นก็เป็นไปได้ 5. การเก็บข้อมูล อย่างที่บอกครับว่าแอปทุกแอปเนี่ยมักจะมีการเก็บข้อมูลของผู้ใช้งานอยู่แล้ว แอปต่างๆที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ที่มันเหมือนกับโหลดมาใช้ฟรีๆใช้ฟรีๆส่งข้อความฟรีๆเนี่ยความจริงมันไม่ได้ฟรีนะฮะเราอะเสียบางอย่างให้กับพวกมันไปอยู่ เช่น ข้อมูลส่วนตัวอายุวันเดือนปีเกิดความชอบ มันรู้หมดครับว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอายุเท่าไหร่บ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือเข้าถึงได้หมดเห็นไหมพอจะเห็นภาพไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เล่นแอปต่างๆฟรีๆนะเรากำลังเสียข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับมันอยู่ ถามว่าข้อมูลเหล่านี้เอาไปทำอะไรหนึ่งอย่างที่เรามักจะเห็นประจำก็คือข้อความจากโฆษณาฮะแอปต่างๆ เหล่านี้มักจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยแหละฮะเอาไปยิงโฆษณาให้มันขึ้นมากวนใจเราแต่เขาก็ต้องคิดแหละว่าจะยิงข้อความโฆษณายังไงให้มันไม่กวนใจเรา นั่นก็คือต้องรู้ไงว่าเราอ่ะเป็นคนแบบไหนชอบอะไร ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขารู้แล้วว่าเราชอบอะไร เขาก็ยิงโฆษณาแบบนั้นที่เราชอบมาให้เรา เราก็จะไม่รำคาญแล้วเห็นปะเนี่ยอย่างที่บอกครับแอปฟรีๆความจริงแล้วไม่ได้ฟรีเลย เรากำลังจ่ายให้มันอยู่ แต่ว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวนั่นเองใดๆก็ตามครับอย่างที่บอกว่า TikTok เนี่ย ยานแม่อยู่ที่จีนเนี่ยหนึ่งอย่างที่โดนเต็มๆก็คือเขาระแวงว่า TikTok จากอเมริกาจะแอบส่งข้อมูลกลับที่ยานแม่ที่จีนหรือเปล่าเพื่อไปทำสิ่งที่ไม่ดีไหมที่สำคัญเนี่ย TikTok มีนโยบายต่างๆมากมายบางเรื่องบางข้อมูลเนี่ยไม่ได้ขอการเข้าถึงด้วยอยู่ๆก็เข้าถึงโดยอัตโนมัติซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ดีเอาซะเลยนอกจากนี้ก็ยังบอกอีกนะครับว่ายังมีการเข้าถึงโทรศัพท์ความละเอียดหน้าจอระบบปฏิบัติการนู่นนี่นั่นไม่รู้จะเข้าเยอะไปไหนจะจริงปะอย่างที่บอกครับว่าแอปทุกแอปที่เราเล่นอยู่ทุกวันนี้มันก็เข้าถึงเหมือนกันนั่นแหละมันไม่ได้เข้าแค่เฉพาะ TikTok อย่างเดียวขนาดแอปซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์บางแอปยังขอเข้าถึงเลยจะบอกว่า TikTok แอปเดียวก็ไม่น่าใช่อ่ะจริงปะไม่แฟร์เลยแต่อย่างว่าฮะเพราะว่ายานแม่อยู่ที่จีนไงก็เลยแบบโดนไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย6ครับเรื่องของความปลอดภัยจากข้อมูลบอกนะครับว่า TikTok เนี่ยมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยก็บอกว่ามีนักวิจัยหลายคนเนี่ยค้นพบว่า TikTok เนี่ยมีช่องโหว่ในแอปทำให้มีแฮกเกอร์หลายคนเนี่ยพยายามส่งข้อความ SMS ไปกวนใจผู้ใช้งานหรือว่าเข้าไปป่วนบัญชีต่างๆโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตที่สำคัญเมื่อขณะที่เรากำลัง draft วิดีโอหรือว่าปิดเป็นส่วนตัวอยู่นั้นเนี่ยเรามาเข้าใจว่าวิดีโออันเนี้ยมันจะมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่เห็นข้อความหรือว่าเห็นคลิปนี้ได้แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะฮะเราอัพคลิปขึ้นไปข้างบนเซิร์ฟเวอร์และเราตั้งเป็นส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วทีมงาน TikTok ก็สามารถยังดูได้อยู่ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราถ่ายคลิปอะไรแปลกๆเราติดเป็นส่วนตัวไว้เนี่ย TikTok เขามองเห็นนะฮะและทีมงาน TikTok ก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวไงอาจจะมีหลายคนก็ได้ฉะนั้นทำอะไรก็ตามต้องระวังให้ดีๆแล้วกันนะฮะระวังมันจะหลุดออกไปนะ7ครับคอนเทนต์ใน TikTok น่าเป็นห่วงและอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตเขาบอกว่าทุกวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า TikTok เนี่ยนะฮะนับวันเนี่ยก็มีเด็กเข้ามาใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆและบางเนื้อหาบางอย่างเนี่ยก็มีลักษณะที่คล้ายกับการยั่วยุในทางเพศมีคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลการบูลลี่การกลั่นแกล้งหรืออาจจะเรียกได้ว่าสารพัดปัญหาเลยก็ว่าได้นะฮะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเด็กเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายแต่ว่าขาดการกลั่นกรองเมื่อไหร่เนี่ยจบเลยนะฮะเกิดการเลียนแบบแน่นอนนี่แหละอาจจะเรียกเป็นปัญหาเอาเข้าจริงปะไอเรื่องราวแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ใน TikTok หรอกในแอปอื่นๆก็มีเหมือนกันถูกปะดังนั้นเรื่องราวแบบนี้ก็ต้องมองตรงกลางว่าอย่าไปโทษแค่ TikTok อย่างเดียวโทษแอปอื่นบ้างก็ได้มันก็ไม่ต่างกันหรอกและนี่ฮะคือเรื่องราวของ7เหตุผลที่คุณไม่ควรเล่น TikTok ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนอย่างที่บอกฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีแอปอีกหลายแอปนะฮะที่มันทำงานคล้ายกับ TikTok หรือบางแอปพยายามเลียนแบบ TikTok ด้วยซ้ำแต่คลิปวันนี้ฮะก็พยายามลากมาให้ดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ TikTok กันบ้างเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ